SKY View Property by IQI วันนี้ ผมจะพาไปดูพื้นที่ที่สุดฮอตสุดฮิตเลยครับ เจอกันที่ EEC ครับ SKY View Property มุมมองทรัพย์จากฟากฟ้า วันนี้เราพาคุณมาเยี่ยมชมพื้นที่ EEC ครับ จังหวัดชลบุรีถือว่าเป็นใจกลางของพื้นที่ EEC เป็นจังหวัดที่มีการขยายตัวอย่างมาก วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านบึง อำเภอบ้านบึงเนี่ยจะมีเส้นทางหลักๆสองเส้นทาง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของพื้นที่ EEC และภาคตะวันออกด้วยคือเส้นสาย สามสี่สี่ เดินทางเชื่อมระหว่างจังหวัดชลบุรีไปยังระยองจันทร์ตราด อีกเส้นทางหนึ่งคือสาย สามสามหนึ่ง เชื่อมระหว่างพื้นที่แหลมฉบังเขตอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมุ่งหน้าขึ้นสู่ ด่านอรัญญประเทศ และพื้นที่ขึ้นสู่พื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด เรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยครับ ทั้งสองเส้นนี้ตัดกันที่อำเภอบ้านบึง อำเภอบ้านบึงเนี่ยเป็นชุมชนที่ถือว่าเก่าแก่ มีประชากรอยู่อาศัยค่อนข้าง หนาแน่น ปัจจุบันนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่ใจกลางของพื้นที่ ก็มีบริษัทห้างร้านต่างๆ มาตั้งโรงงาน มาตั้งออฟฟิศสำนักงาน มาตั้งสาขา แม้กระทั่งสำนักงานใหญ่มากมาย ทำให้แหล่งงานเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่บ้านบึง เยอะ สาธารณูปโภคก็คือมีการขยายตัวอย่างมากครับ ด้านหลัง ที่แปลงนี้ที่ผมพามาชมนี้ก็คือถนน สามสี่สี่ นะครับ ที่แปลงนี้ถัดจากถนน สามสี่สี่ เข้ามาแค่ ห้าสิบ เมตร ปัจจุบันนี้เป็นถนนที่ขยายเป็น หก ช่องจราจร เรียกว่า เดินทางกันสะดวกมากครับ ย้อนกลับมาถึงบ้านบึงอีกนิดนึง ในตัวอำเภอบ้านบึงเนี่ยปัจจุบันขยายตัวอย่างมากครับ มีตลาดใหญ่ๆเนี่ยสองตลาด แล้วก็มีห้างบิ๊กซีโลตัส มีถนนเข้าตัวอำเภอ ถึง สาม ช่องทาง มีเลี่ยงเมืองถนนสายสามสี่สี่เนี่ยครับก็คือเลี่ยงเมืองสามารถเลี่ยงตัวตลาดได้ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตลาด เพียงหกกิโลเมตรปัจจุบันนะครับสิ่งที่ผมเห็นว่าแปลกตาไปก็คือว่ามีหมู่บ้านจัดสรรครับเกิดขึ้นมากมายในอำเภอบ้านบึงไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คิวเฮาส์ นะครับไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ของ Developer ท้องถิ่นโครงการใหญ่ๆก็เช่น พี เอ็ม โอ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเมื่อมีแหล่งงานเมื่อมีบริษัทมาตั้ง ออฟฟิศสำนักงานกันมากขึ้นมีโรงงานมากขึ้นก็ต้องมีแหล่งที่พักอาศัยวันนี้ Sky View Property เลยพาท่านมาเจาะ ดูทรัพย์ที่เหมาะกับการทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร เรียกว่า พื้นที่เนื้อที่ตรงนี้สองร้อยกว่าไร่ครับสองร้อยสี่สิบสองไร่ โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือด้านหลังของแปลงที่ดินเป็นวิวเขาเพราะนั้นท่านมีจุดขายในการทำโครงการในการนำเสนอโครงการแน่ๆสวยเลยครับแปลงนี้
บนถนนสายหลักของอำเภอเลยครับ ถนนสามสี่สี่ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตลาดบ้านบึง หก กิโลเมตร และห่างจากห้างโลตัสเพียง ห้า กิโล และจากที่ดินไปเพียง สอง กิโลก็จะถึงแยกหนองซาก ซึ่งมีตลาดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง ที่ดินตั้งอยู่ข้างๆโรงเรียน จุฬาภรณราชวิทยาลัย ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบสอง ไร่กับอีก สาม งาน เป็นที่ราบทั้งแปลงเลยครับ สังเกตว่าที่ดินก็จะเห็นวิวเขาด้านหลังด้วย ด้านหน้าจะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ส่วนด้านหลังจะมีความกว้างอยู่ประมาณ สี่ร้อย เมตร เป็นที่ราบทั้งแปลงเลยครับ มีถนนสาธารณประโยชน์ขนานไปตลอดความยาวที่เลย วันนั้นได้เข้าไปสำรวจนะครับ วิ่งได้ไปจนสุดจนถึงท้ายที่ดินแปลงนี้เลย ตามรูปจะสังเกตเห็นเส้น สีฟ้านะครับ นั่นคือถนนสาธารณประโยชน์ที่กล่าวถึง ที่ดินแปลงนี้เสนอขายในราคา สามจุดสอง ล้านบาทต่อไร่ หากท่านสนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า ห้า เรายังมีที่ดินแปลงอื่น ให้ท่านเลือกอีกตั้งแต่ สิบสอง ไร่ขึ้นไป โทรมาคุยกับเรานะครับ หรือฝากกดติดตามในช่องเพจ ทรัพย์เพื่อการลงทุน ไอ คิว ไอ และช่อง YouTube ช่อง Skyview Property ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์รัวๆไปเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า Skyview Property จะพาส่องทรัพย์จากฟากฟ้า ณ ที่จังหวัดใด ติดตามครับ